กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอาวุธนินจาเลเวล 100 นะครับ ช่วงกิจกรรมสร้างตัวเพื่อ รับคอร์สฟ้าของ Ragnarok Gravity นะครับ ใคร อยากได้ก็ ให้ไปรีบๆปั้นกันเลยนะครับ เพราะว่ามันใกล้หมดเวลาแล้ว ก็อาวุธ นินจาเลเวล 100 จะ เอื้อต่อสายกายภาพมากกว่าสายเวทนะครับ เรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันดีกว่า เป็นบวก7 Probation Huma Shuriken นะครับ ความสามารถก็คือไม่สามารถทำลายได้นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของ Swirling Petal 20% นะครับ แล้วก็ ทุกการเพิ่มขึ้นของเบสเลเวล10 10 ขั้นจะเพิ่ม Attack 6 นะครับ ตอนนี้ผมเลเวล100 100 นิดๆ ก็เพิ่มมา 60 นะครับ แล้วก็ เมื่ออัปเกรดขั้น 7 เนี่ย มันก็จะ ทุก skill ของ Danger Throwing Plastic เป็น skill ของนินจา ขั้นแรกนะครับ skill นี้ ก็ถ้าเกิดอัพ 10 เนี่ย มันก็จะเพิ่มให้อีก 10% นะครับ ซึ่งใคร อย่าลืมอัพนะครับ ถ้าเกิดใครสร้างมาเพื่อปั้น เพื่อเอา ไอ้ฮูมะชิ้นนี้ แล้วก็ โอเค แล้วก็ถ้าสวมใส่กับเซต100ก็จะมีความสามารถต่างๆครับ เพิ่ม SPD แล้วก็ Max SP 10% อะไรพวกนี้ครับ คล้ายๆอาวุธเวล100ทั่วไป แล้วก็มีรูด้วยครับ เราสามารถไปใส่การ์ด AS ได้ ตัวนี้จะ Attack 200% นะครับ น้ำหนัก0อาวุธเป็นอาวุธเลเวล3ครับ ใครอยากบวกเพิ่มเป็นบวก8หรือบวก9ก็ แนะนำว่าอย่าบวกดีกว่าครับ เพราะว่า แตกไปนี่จะรับใหม่ไม่ได้ โอเคเรามาทดสอบ damage กัน ตอนนี้ผม เดี๋ยวเอาลูกแก้วออกกันดีกว่า เดี๋ยวนะลูกแก้วใกล้หมดเลย งั้น ลองเลยกัน เนี่ยครับ คือตอนนี้มี buff แค่ AB แล้วก็เคลือบไม่มีเนาะ เราก็จะได้ประมาณ 15,000 damage 15,000แรงเลย โอเค ไอ้ลูกแก้วหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเพียวๆเนี่ย damage เท่าไหร่ ประมาณ 11,000 นะครับ ซึ่ง ลิงไฟเนี่ยโดนทีเดียวก็ ตายเลยทีเดียว อาจจะเหลือนิดๆนะครับ แต่ ปกติเราก็จะไล่ลูกแก้วกัน อยู่แล้วเนาะ เราก็โดนหมื่นนิดๆโอเค เราเรียกลูกแก้ว ถ้า คนที่ยังไม่รู้เนี่ยจะยังไม่ทราบว่าเรียกลูกดินจะสามารถเพิ่ม Attack ได้นะครับ ซึ่งเราจะเรียกแค่ 9 ลูกเท่านั้น ถ้าเกิดเราเรียก 10 ลูก อาวุธจะเปลี่ยนเป็นธาตุดินนะครับ ต้องระวัง เดี๋ยวสิ โอเค ก็ damage ประมาณนี้ครับ ถือว่า ค่อนข้างแรงมากนะครับ สำหรับ นินจาเลเวล100ต้นๆ คนที่จะเล่นสายนี้แนะนำให้ กด Dex มาประมาณผมนะครับ ประมาณ 90 นะครับ เพราะว่า ถ้าเรา Dex เท่านี้เนี่ย เราสามารถแทบจะไปได้แทบทุกที่แล้วครับ แต่ถ้าน้อยกว่านี้เนี่ย เวลาเราไปใส่ skill แล้วมันจะมีโอกาส miss นะครับ ผมก็จะมีพวกอาวุธสวมใส่พวกนี้เนาะ แล้วก็ แนะนำเป็นนินจาสูตรกับชิโนบิ แซดนะครับ มันจะทำให้เรา ใช้ skill ได้บ่อยมากขึ้น เพราะว่าจะลด SP ในการใช้ skill ครับ ตัวนี้ก็มีข้อฟ้านะเพราะว่าสร้างมาเพื่อข้อฟ้า โอเค เพื่อนๆคนไหนมีอะไร สงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ